เฮ้ยคุณจะญาติผมไม่ได้นะ
นี่บ่
พอซ้ำ
เฮ้ย
ปีเตอร์ คิดฮอดปีเตอร์ไม่น่าเลย คุณบอกว่าจะเอามาเลี้ยงคุณเอามากินตับ
สบายดี
สบายดีมื้อนี้สองอ้ายน้องเฮา สิพามาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดอีหยัง EP พิเศษผู้ใด
บ่จื้อ EP พิเศษเนาะที่แบบว่า
มัน สลอง
60,000 sub
ใช้
subscriber
เออ
จื่ออยู่
มื้อนี้เฮาสิมา เฮ็ดแจ่วกินกับ
เฮ็ดแจ่วเพียกินกับ
ปิ้งแบะ แล้วก็มีต้ม
กินกับตับ
ว่าพวกทีมงาน ยูทูบเบอร์หลายๆคนมายาม เดี๋ยวสิ
เริ่มเฮ็ดแล้วบ่
เฮ็ดได้หรอ เครื่องเฮาเตรียมมาแล้ว
พริก
เฮ็ดแจ่วเพีย
ไหม
เดี๋ยว ใส่เลยโลด โอเค ผักหอม หอมบัวแล้วก็มีผักเทียมที่เฮาหมกมาแล้ว ข่าหมกมาแล้ว นี่ตับหวานเนาะ ตับหวานกับเครื่องในของแบะ นี่เครื่องต้ม
ซอยก่อนบ่
ปี
เฮ้ยเสียวกีตาร์แกะแน่
ซอยก่อนบ่
เออพาเครื่องเลยโลด
คิดว่าเขาโชว์โห
ซอยใส่ โอเค เสียดแจ่ว สูตร Sophana สองอ้ายน้องเนาะ แต่ว่าให้น้องสาวเป็นคนเฮ็ดเนาะเดี๋ยวเราเป็นคนบอกก็ได้ เฮ็ดให้พวกมื้อนี้มีทีมงาน3 4 2มาเนาะ2 3 2แหละ มีแบกืออากอย แล้วก็
มันสิแหลกอยู่บ่
แดกอยู่บ่พี่ใส่แล้วบ่
ใช่แล้ว
ใส่ผงนัวก่อนติล่ะใส่ผงนัวแหน่ใส่ผงนัวแหน่ เออ
ได้บ่
สองบ่วง โอเค
แล้วก็หยังใส่บ่เกลือ
ตำเลยเหรอตำเกลือบ่ใส่ ใส่ปลาแดกก็มันเอาเนาะ
ดังอีกแล้ว
สร้างขาใน
ข่า ใส่ข่า
ใส่ข่าบ่
ซอยข่าใส่ก่อน ข่านี่ก็ต้องปิ้งก่อนเนาะหมกก่อนก็ได้
ลุงเฮาอย่าคือเพชรสหรัฐ
คันอายตายทุย
สหรัฐเนาะ
ถือมีให้
ทรงผมก็คือหน้าก็คือ ผู้สาวเฮาอย่าคือกับยาย่า
กูเห็น กูเห็นคลิปแบบแต่รถไฟ
เห็นหมด
เห็นแล้วเวียนตำรวจมาเบิ่งมาปวด เอาไปเป้าขี่คนกันเด้อ
เฮ็ดขี่มันแบบกระแพงมันแพงก็พอได้
ใส่
เกลือ
บ่ตำรส
สีแดง
มา ตำซ้ำแป๊บนึงก็ได้เนาะแดกละ สูตรนี้เอามาแสบไหมเนาะ เออ เอาเพียมาใส่มาเนี่ยเพียที่ห้องออแล้วเนาะ
ใส่ยัง
เดี๋ยว
นี่เพีย ใส่เลยบ่เนี่ย
ใส่ได้รสพอไหมอ๋อ
โอ้เห็ดกับกูแบ่งสื่อ
อ๋อสุกดีเดียวเนาะแล้วก็แบบว่า ตองดีแล้วสะอาดประกวดได้ก็ได้เออสำหรับพอดี เออสีก็หน้าตาโอเคแล้ว อ่ะ ปลาแดกใส่ คือเก่าปลาแดกสิเบิดแล้วเนาะด่านปิด <laughs>
ขาดบ่ได้ปลาแดกเฮา
ด่านปิดแต่ช่วงนี้เฮาสิบ่ได้กินนะ
เอ้าอยู่ลาวก็มีเด้ อยู่ลาวก็มี
มีก็ มีบ่
ใส่หลายบ่
เอาใส่สองบ่วงเออ โอเคอีกก็ได้บ่วงหนึงก็ได้
ยัง
เออพอดีพอดี
มันบ่ค่อยเค็มดอกปลาแดก
เออมันนัวดีอยู่ โอเคใส่ข้าวคั่วมันนี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วไปหอมๆบวงบวงบวง เออ
ได้บ่
ใส่จักสามบวงก็ได้ เพื่อความเข้มข้น แล้วแต่คนมัก เวลามันขุยมันจะเข้มข้น
พริกป่น
เพิ่มความเผ็ดไปอีกคือคนเอาบวงหนึ่งพอมันสิเผ็ดแห้ง
ว่านี้ยังเผ็ดแฮง
เออเอาสำนี้พอดีเออ
พอเนาะ มีพริกที่เฮาจีแล้วก็พริกป่นอีกโอ้
น้ำปลาใส่แหน่หน่อยนึง
น้ำจอมเหรอ เอาที่ไหน พอกินซะเอาไหม
พอพอพอเออสำนั้นแหละโอเค
แจ้งแข็งแข็งเดียว
นะหน้าตาแจ่วเฮาสิโอเคแล้ว
มาที่นาต้องยึดโล
เพื่อความเข้มข้นเราใส่ผักบัวหัวหอมแดงกับผักเทียมมันสิให้รสชาติแบบ หวาน หวานผักบัว มาก็นอนทาอยู่ เออ
ตามกัน
ซอยบัวใส่ไปนี่
บีมันเนาะ
เออเราต้องใส่ความขมเพิ่มอีกบีมันเออจีจีบีบลงโหลดนะ เออ บีใส่ไว้ทันแหละเอาจะฉีดอยู่ทันทีล่ะ
บ่ได้กินดอก เอาไว้
เออ
ขมบ่
ขมใส่ไปเลยเหรอ บีแบะอันสิแซ่บไหม เอาสิบ่ได้ถ่ายให้เห็นตอนคั่วตรงนี้เนาะเพราะว่า เอาไปให้เขาคั่วให้เนาะ
เจ้าคั่วให้
โอเค ใส่ผักหอมหัวหอมมาใส่ หัวหอมหัวหอม ใส่ไว้ทันแหละ คนมัน ชิมมึงดิ เดี๋ยวสิ เออ ไปเบิ่งต้มเฮามาเลย มาเบิ่งต้มเฮา ตัวนี้น้ำฟดแห้งเลยเนาะ ตัวนี้ก็เป็นปิ้ง มี ตีนเขียนใสแล้วก็
ไหมแห้งเลย
มันจานมาซุกคนคุ้มไฟเฮาก็ มึงเข็ดหยาของมึงอยู่หรอกนะโอ้ย ส่วนปีกเนาะจับกระซ้ำหน่อย
แบบทุกคนกับ
โตขามัน เออ
เฮีย
ให้เขาเบิ่งไงที่ล่ะ
โอ้
เออพรีเซนต์
กระดูกขา
เออเอาไปปี
ขามัน แล้วก็เอียงสีมันหนังมัน
เนี่ยพาไปก่อน เอาเทตก ตัวนี้น้ำเดือดอะ
ใส่เอียงหรอบ่เนี่ย
มาใส่คา พอจิ้งไข่เราจะใบยี่หูดไปละ ตัวนี้ก็ใส่ มันฟดแล้วใส่ เพียไหม ใส่อันนั้น น้ำพวน ที่หีดมาแล้ว พอดีหีดแล้วก็ใส่ถุงยางไว้
โอ้กิน
กินแบบ หอม
อันนี้นะอันนี้ก็ใส่บ่
บ่เผาใส่
ไม่มีหยัง
ตัวนี้ละ
สมศรีดีเรืองแสง
เออ
ใส่หยังมาเนี่ย
นี่แหละใส่ตัวนั้นเครื่องต้ม ลงไปก่อนเนาะ ต้มโพน เออปิ้งกับสิสุกเหรอ
เป็นข้อ
หอมหุยๆเดี๋ยวซอยรอบมันนี่เอามาซอยใส่ละสวยมั้ย แก้วสุแก้วแล้ว
เบอร์อันนึง เริ่มกล้วยก่อน
สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟ เอาใส่ลงขึ้นพี่บอล เออ
แต่มันบ่มีพยานจังซี่
ไปก่อน
ออกเนี่ยนี่คือกักโตเป็นจักชั่วโมง
จะน่าเสียให้มีคนมาสีบเนาะ เซิร์น อีกหลายคนปวดเลยอีกคนหนึ่ง
ปีเตอร์ คิดฮอดปีเตอร์ไม่น่าเลย คุณบอกว่าจะเอามาเลี้ยงคุณเอามากินตับหวานมาเฉย
ปีเตอร์อยู่ในหมอเลย
โอเคไป
ปีเตอร์กู
ส่อง ไปซอยตอนสีสุกเลย ไปอยู่เตียงผมไป
ไอ้น้ำอะไรกินตับหวานปีเตอร์นะ
ตอนนี้มันก็สุกแล้ว
เป็นตาเสีย
สีเบิง
กินได้เนาะ
เป็นตาเสียบลายเนี่ย
สิมีตับหวานมี
อ๋อสิเบิง
ปี เออ
ข้างหน้าว่าเขาอื่นมาดูนะ
แม่นยอ เออเดี๋ยวสิมีแขกรับเชิญเขามากินน้ำเฮาหลายๆคนเนาะอ่ะคนหนึง
เขาจะขอเบอร์เรา
เออเขามา
เขาจะขอเบอร์เรา
มากินเขาเอ้ย
อย่าขอเบอร์เรามาแหละวะนี่ มาแหละว่าขอเบอร์มาแหละวะ บักวิลเลียม
ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์
โอ้บักปีเตอร์บักปีเตอร์
ปีเตอร์
บักวิลเลียมนี่นี่นี่มานี่ ของเสียบิ๊กเพิ่นเสียเงินไปซื้อ
ชื่อแจก
โอเค
สี
เฮ้ยคุกเข่าบ่คุกเข่าคุกเข่าเลยบ่
เดี๋ยวกินแล้วเซิร์นเคลื่อนคนใหม่
ขอเบอร์ว่าอะไรบ่ขอเบอร์ว่าอะไรบ่
เออครับ
เฮ้ยคุกคือเรา
ออกไปก่อนออกไปก่อน
นี่ก็คือผมได้เป็นเกียรติมา
เออ
การฉลอง60,000 sub ของเสี่ย Sophana เพิ่นเอ๊ะคือตับปีเตอร์
คนละซอง
โอ้คนละซ่องเนาะอันนี้ซ่อง Sophana เนาะเพิ่น เป็นเกียรติเพิ่นซื้อแบ่มาฉลอง60,000 sub ตับบานมีแต่กินเอาดิบๆนะ
โหหน้าบตรงอย่างเนาะเขามีแอลกอฮอล์อยู่
อื้อหือ
อากอย
โดดนะ นั่นหน่อย
เนาะตับหวานผสมหลายอย่าง
เมื่อแรงครับไปเรียนชินจัง
อืม
มันเย็นมันบ่แสบ
มีบ่
เฮ้ยคุณจะญาติผมไม่ได้นะ
พอซ้ำ
เฮ้ย
ก้อยของกูจองเด้อเดี๋ยวขอเบอร์เด้อ
เมื่อแรงครับไปเรียนชินจังเนาะ
กูเชิญมึงมากิน
เอาแล้วลูกโซ่
เอ้ย
อีกแล้วนะโคลุ่มแน่บัตรหนึ่งก็บ่ได้พอไม่แห้ง
กิน
มาสบายดีเนาะคือว่า ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งเนาะลุง Sophana ซอยตับหวานเลยจะซื้อยังก็
นางน้อย
ลุงโซก็อยากไปหา
โอ้ย
อย่าเผาให้
ลืมเสือแหละผู้เช้าหลายหลายมันก็เลยลืม
บอกยอกที่ซื้อกับทามซื้อทามกลับไปกลับมาเพื่อทามแล้วทามอีกยังไงเขารำคาญนะ ตับหวาน
เอามาซีมันไงเว้ย
เฮ้ มาแล้วเนี่ย
มันเกลียดนะมันอยากมา
สูตรของลุงโซเนาะแจวนี่ก็แสบคือเก่า
เออ มาเทเข้ามา
แสบสุด
มากลาหลายตาเนาะ เลี่ยนคลิป
มาพี่ เขาบอกว่าพักอันนี้ต่างโคโรนา
แน่นอน เฮ้ยหามก็หอนได้ กินก่อนจักบาท
พักไอ้ยังก่อนอันนี้ ข้าวทองบอก
อืม
ผักไข่ทอง
คุยบาทนะพี่น้อง สุดยอด
อืม จับชุด บิ๊กเอาเบียร์มาอยู่หน่อยดิ เอาห่อเอาขาเสือหน่อยดิ ใช่ใช่อ๋อ เฮ้ยหอนป่ะ สำลาเนาะ มีเดียมมีเดียมแร
ตั้งลืมหลบเว้ย
รังแก้วไปผมนะ
มึงของขีบบ่
ไม่รู้
เอาเอา คือกันเลยเนาะ
เสียงค่ะ
จองมึงเดียวล่ะ
มาเอื้อมจริง แสบดีเว้ย แบบมันอ่อนพอดีแสบเลย
สุกแล้วตอนนี้
ปิ้งแบะ เสร็จ พี่ตอนนั้นมันสิใหม่ละ ตัวนี้นี่เครื่องในมัน
มาหอดใช่แหละ
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้อะไรล่ะชี้ให้ใส่เอาเลย
นะ
เออ
โอ้
เอาขี่ไปดิล่ะขี่กันใส่เอาเบิดก่อนนะ
มันหัว
หอนวะ กูหอนกัน
เริ่มมันผ่านมามัน
อ๋อ โอเคชิมตัวนี้
ปีก่อน
เออ แหล่พอดีมียำแหล่
มันบ่ทันสุกอะ
เดี๋ยวป้าก่อนเอาบอป้าก่อนทุกคนสำนันโอเคไป เอาสำนันก่อนสำนันปล่อยมาไป แฮะเขียวจะได้มาเขาน้ำอีกเจ็บมากินน้ำแน่
ล้างเตาเหรอ
ฮะให้เขียวจะได้กินโซ่เลยจังหวะนึงซีบอลลบก่อน
โซ่กันได้จังกินนะ
เออโซ่กันกิน
ถ้าบุกินข้าวแย่งอย่างเดียว
โซ่กันโซ่กัน
เฮ้ยไปนั่งข้างนั้นบักนี่บ่เห็นหน้า มา
เด้อพี่น้องเด้อ อ้าวว่าแม่นแน่นี่ฮะ
แซ่บสุด
เนี่ยตับบานตอนใหญ่ๆนะมันนะ
ซอยตะวันให้อันนั้นเนี่ยนั่งหน่อย
นี่พี่น้องนี่
เอาอะไร
ซอยตะวันให้
เขียวพนา
เขียวคณะไอ้เขียวจักดี เออตอนนึงก็พอแล้วพอแล้ว
เออนี่แหละ
เออพอดี
โอ้พอดี
เอาเขียวตอนนึง
โอ้ยมากินขี่ยังไม่ตายเขียวเลย
เออบางแล้วกูกิน
เอาก่อนไหมตะวันส้นกันตัวใหม่เป็นของเคยเลย
เออเดี๋ยวเป็นน้องเคยแหละ
นี่
แบบว่า อย่าบังน้องกูติโอ้บังไง
มาพี่เอ้ย
เอ้ย
จากพี่น้องแซ่บจากเกียวตีน
เอ้าเบิดเด้อ บ่ได้กินกับข้ากูนี่
ตับสดๆเลยแหละนี่ตับหนองลุงโซ
เฮ้ยบ่แม่น
ยอก
อีหนังเด้เนาะ
เปิดว่ามึงหลังคลิปเด้อมึง หลังคลิป
เจอกันหลังคลิป
ปีเตอร์เนี่ย
หวานจ่อยแม่นบ่ อ่ะถือนี่กูสิไปเข้าไปกินนี่สิบ่ได้กินเลยนี่
นิสัยเราไอ้นั่น
ต้องมือดิ เกาะมันแห้งสั่นเออ นี่
นิ้วมือนั่นเด้อ
เอาพี่พี่ มาเอาพี่ เอ้าเหลือแต่ใส่ตีนไปใช่ล่ะ
เดี๋ยว
โอ้ บ่ได้กินนะกู บ่ได้ถ่ายคลิป
บ่แซ่บ
เอาตีบ่ได้ว่า
เบิดเลย
เราต้องกินคนละตอนลงมา สลอง60,000 sub แหม
ผู้ได้เสือสีเหลือง
ตามกันเลยบัน เอาบอกนี้มายังไง เออ เจ้าใกล้ๆรถพี่น้องใกล้ๆรถเออ ใกล้ๆรถพี่น้อง
ติดเลยเนาะ
กูเลย
ตาย มือนี้ก็เป็นมือสั้นมันดีเนาะ เดี๋ยวมาขอน้องสาว Sophana CHANNEL อ่ะลุงโส
กันโคโรนาเนาะแอลกอฮอล์
อยากเด้ บัดมือ กล่องบ่ได้กินเลย
ลุงโสว่าคาดองโบเกียว แต่ขอแบะตัวเดียวข้อ
แซ่บสุด เดี๋ยวกินเลยกู กินต้องสองยังใส่ ปีเตอร์ โมเมนต์ล่ะ อ๋อฮอต
บ่ใส่เกลือนะ
ไม่ได้สิฝากไว้ซ้ำนี้เนาะโอ้ยฮอตเจอกันคลิปหน้า อากอยมาโปรโมทซองไหมโอ้บักนี่มาหากินซอยยังดิ
ยืนข้างดิ ยืนข้างดิ
เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ ลุงโซและเมียของคอยเอง ขอขอบใจ
เนาะ
เจอกันที่หนาเนาะ